สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ วันหยุดวันอาทิตย์นี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ ช่วงใกล้ๆปลายเดือนนะครับ ก็มาชมพระเก่าๆยอดนิยมนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ยกมาให้เหมานะครับ ล่าสุดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ตามช่องทางนี้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรนี้เลยนะครับ แอดไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code เช่นเดิมนะครับ เข้าไลน์นะครับ สนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ พระบ้านๆนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จองค์ที่สองของรายการนะครับ เนื้อเก่าสวยเดิมๆนะครับ งดงามมากครับ องค์นี้น่าจะเป็นเกศบัวตูมนะครับ วัดระฆังครับ เนื้อสวยเก่าจัด เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ สุดยอดหายากนะครับ เนื้อจะจัดสวยๆพระสมเด็จยอดนิยมนะครับ วัดระฆังครับ เนื้อสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์เศียรบาทนะครับ สุดยอดแห่งความเก่าและสวยครับ องค์ที่สองนะครับของรายการ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สามนะครับ พระสมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้นครับ พิมพ์ยอดนิยมนะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยครับ สภาพบ้านๆเก่าๆ เนื้อแห้งมากๆนะครับ จะมีรอยปูต่ายนะครับ รอยยุบย่นนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เจ็ดชั้น ลำดับที่สามของรายการ ต่อไปก็มาชมพระเนื้อผงกันต่อนะครับ องค์นี้เป็นพระวัดพับนะครับ สุดยอดแห่งความเก่าและสวยนะครับ พิมพ์ยืนวันทาเสมานะครับ เป็นพระแห่งโชคลาภเมตตามหานิยมครับ กุวัดพับ เป็นพระกรุยอดนิยมนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ กุวัดพับนะครับ พิมพ์นี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของวัดพับนะครับ พิมพ์ยืนยอดนิยมครับ สวยงามมากนะครับ พระเนื้อผงยุคโบราณครับ อายุร้อยกว่าปีครับ คราบเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ พระลงกุนะครับ จะมีคราบกุสวยงามมากครับ สมบูรณ์สุดๆครับ พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ กรุวัดพับ พิมพ์ยืนครับ อีกหนึ่งองค์ก็เป็นพระสมเด็จอรหังนะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัด พระสมเด็จอรหัง สวยงามสุดๆนะครับ พิมพ์ลึกมากนะครับ หลังยันก็ติดชัดเจนครับ วัดมหาธาตุนะครับ ยอดนิยมสุดๆครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าสวยบ้านๆ มาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ คราบเก่าๆสวยๆ เนื้องดงามมากนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จอรหังครับ เนื้อที่สวยงามๆครับ ต่อไปก็เป็น พระกรุเก่าสายเหนือนะครับ องค์นี้นะครับ ชินราชนะครับ เนื้อดินกุบึงสามพันบึงสามพันนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ซึ่งเป็นพระ ยอดนิยมนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ชินราชครับ สวยสมบูรณ์ครับ กุบึงสามพันครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าโบราณยอดนิยมครับ ศิลปะเก่าโบราณนะครับอำเภอพิชัยนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์นะครับ พระกุบึงสามพันครับ สุดยอดพระในด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ ศิลปะผสมนะครับคล้ายพระอู่ทองนะครับ ยุคโบราณนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ พระกุเก่าโบราณอายุร้อยกว่าปีนะครับ ต่อก็ด้วยเหรียญหล่อโบราณนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร มาใหม่ล่าสุดนะครับ เนื้อที่สวยแห้งๆเก่าๆ จอบเล็กยอดนิยมนะครับ เนื้อเก่าสุดๆนะครับ แห้งมากๆนะครับ จอบเล็กวัดบางคลานครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ลูกเหรียญหล่อเก่ายอดนิยมครับ หลวงพ่อเงิน เนื้อที่สวยแห้งๆนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ เหรียญหล่อโบราณเก่า จอบเล็กวัดบางคลานครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆนะครับ พร้อมกับรูปหล่อนะครับ ยอดนิยมนะครับ เนื้อสวยงามมากครับ สภาพก็มีผ่านการใช้เก่ามานะครับ รูปหล่อพิมพ์ขี้ตาครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรสามชาย ผิวโลหะนะครับ สวยงามนะครับ เดิมๆนะครับ รูปหล่อยอดนิยม พิมพ์ขี้ตาบ้านๆครับ มีคราบเก่าสวยเดิมทั้งองค์นะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พิมพ์ขี้ตาครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เนื้อสวยๆแห้งๆนะครับ ถ้าได้หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะครับ รูปหล่อเก่าสวยสมบูรณ์หลวงพ่อเงิน เนื้องดงามมากครับ จังหวัดพิจิตร สวยและสมบูรณ์สุดๆนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ต่อไปก็มาชมสุดยอดพระกู่เก่าโบราณนะครับ พระลีลากำแพงเพชรนะครับ ข้างขีดนะครับ สุดยอดหายากนะครับ เป็นพระเนื้อดินเก่ายุคโบราณครับ เนื้อละเอียดสวยงามเดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ รูปทรงคล้ายทรงไข่ผาซีกนะครับ พระลีลากำแพงซุ้มข้างขีดครับ สุดยอดความเก่าและสวยนะครับ เมตตามหานิยมและโชคลาภนะครับ พระกุโบราณนะครับ สภาพบ้านๆสวยๆสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระลีลากำแพงข้างขีดครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ กูเดียวกับพระลีลากำแพงเม็ดขนุนนะครับ สมบูรณ์สุดๆและหายากมากนะครับ พระเก่าๆสวยยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็มาชมพระถ้ำเสือ กูเก่าของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ยอดนิยมมากๆนะครับ พระกูวัดถ้ำเสือนะครับ เนื้อดินนะครับ ตามประวัติก็เป็นพระที่ฤาษีสร้างไว้เมื่อ เจ็ดแปดร้อย ปีที่แล้วครับ สวยสมบูรณ์นะครับ สุดยอดพระสายเหนียวครับ พระเนื้อดินยอดนิยมนะครับ พระถ้ำเสือครับ เก่าสวยสมบูรณ์ พิมพ์ยอดนิยมนะครับ ต้อๆล่ำๆนะครับ พระกุถ้ำเสือครับ มีหน้ามีตานะครับ เก่าสวยคมชัด ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระกุถ้ำเสือครับ จังหวัดกาญจนบุรี มาพร้อมกับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ออกสนิมแดงเรื่อยๆนะครับ สุดยอดหายากครับ พระยอดนิยมจังหวัดกาญจนบุรีครับ พระวัดถ้ำพระ ปิดตาครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว เนื้อตะกั่วนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ สุดยอดเกจิเก่าจังหวัดกาญจนบุรีครับ พุทธคุณก็ครอบจักรวาลนะครับ โชคลาภเมตตามหานิยม แล้วก็แคล้วคลาดคงกระพันนะครับ พระปิดตา ไขขึ้นเต็มนะครับ มีสนิมแดงนะครับ บางจุดนะครับ สุดยอดความเก่าและสวยครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรีครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆสดนะครับ อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้า จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม